สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงขั้นตอนแล้วก็วิธียืมเงิน วันทูคอล นะครับซึ่งสามารถที่จะยืมได้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการยืมต้องทำยังไงแล้วสามารถกดอะไรได้ครับหรือว่ามีวิธีอื่นยังไงบ้างที่สามารถที่จะโทรไปหาคนอื่นหรือว่าให้คนอื่นก็โทรกลับมาหาเราได้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะสามารถยืมเงินของ วันทูคอล ได้นะครับหนึ่งแน่นอนเลยต้องเป็นผู้ที่ใช้งานของ วันทูคอล นะครับแต่ว่าต้องใช้งานมาเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ เดือนนะครับก็คือว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใช้งานระบบเติมเงินของ วันทูคอล เนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ เดือนนั่นเองนะครับข้อที่สองก็คือเบอร์มือถือเนี่ยเบอร์มือถือที่ใช้เนี่ยจะต้องได้รับการเปิดใช้งานแล้วนะครับและยังไม่ถูกตัดสัญญาณนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยนอกจากว่าคุณจะต้องใช้งานมา สี่ เดือนแล้วเนี่ยเบอร์มือถือเนี่ยจะต้องถูกเปิดใช้งานอยู่นะครับและยังไม่ถูกตัดสัญญานะครับแล้วก็มียอดใช้งานเนี่ยเดือนละ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับติดต่อกันเป็นเวลา สาม เดือนนะครับก็หากใครเนี่ยมีคุณสมบัติครบ สาม ข้อนะครับก็สามารถที่จะกดยืมเงินได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับว่าเอ้ยคุณเข้าเงื่อนไขของทั้ง สาม ข้อนี้หรือเปล่านะครับมันก็สามารถที่จะกดเช็คได้ง่ายๆนะครับซึ่งวิธีการตรวจสอบนะครับก็ง่ายๆเลยเพียงแค่กดดอกจันนะครับแล้วก็กด หกหนึ่งหนึ่ง แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดปุ่มโทรออกนะครับระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส มายืนยันนะครับว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยืมเงิน วันทูคอล หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็น pop-up ขึ้นมานะครับแล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่ระบบณขณะนั้นนะครับว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างก็สามารถที่จะกดเช็คกันก่อนได้นะครับตรงนี้ด้วยวิธีการง่ายๆนี้ซึ่งวิธีการเช็คตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครเช็คแล้วผ่านสิทธิ์เนี่ยก็สามารถที่จะกดยืมเงินได้เลยนะครับโดยสามารถกดที่ดอกจันหกหนึ่งหนึ่งดอกจันแล้วกดเลขหนึ่งแล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วตามด้วยปุ่มโทรออกนะครับก็คือกดตามนี้เลยนะครับก็จะสามารถที่จะยืมเงินเป็นจำนวน ยี่สิบ บาทได้ทันทีเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับไม่สามารถที่จะกดยืมเงินได้นะครับก็มีบริการนะครับให้คนที่คุณต้องการจะโทรไปหาเนี่ยเขาสามารถที่จะโทรกลับได้นะครับซึ่งแต่ว่าต้องเป็นเบอร์มือถือนะครับเบอร์ศูนย์สองเบอร์บ้านเนี่ยไม่ได้นะครับผมนะตรงนี้ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ง่ายๆนะครับมันชื่อว่าบริการโทรกลับนะนะครับโดยการกดดอกจันนะครับกดปุ่มดอกจันนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็กดปุ่มโทรออกนะครับระบบจะเด้งข้อความขึ้นมานะครับอย่างทางด้านขวานะครับตรงนี้อ่าที่ผมทดลองใช้นะครับจะขึ้นทางด้านขวาอย่างนี้นะครับแล้ว ให้กดสี่นะครับกดเลขสี่นะครับกดเลขสี่ลงไปเติมเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วกด send นะครับกดปุ่ม send นะครับสี่ก็คือโทรกลับนะนะครับนี่เขาบอกนะครับสี่ก็คือโทรกลับนะนะครับแล้วเมื่อกด send ไปนะครับระบบจะให้บอกให้กดหมายเลขปลายทางที่ต้องการให้เราโทรกลับนะครับไอ้ระบบจะให้คุณกดเบอร์ปลายทางนะครับที่ต้องการให้โทรกลับหาเรานะครับก็ใส่เลขลงไปตรงนี้ไม่ต้องใส่ขีดอะไรนะครับไม่ต้องเว้นวรรคด้วยนะครับก็ใส่เลขลงไปอย่างเดียวนะครับแล้วกดปุ่ม send นะครับระบบจะทำการส่งข้อความนะครับไปหา เบอร์ที่คุณกดไปนะครับ บอกว่าให้ช่วยโทรกลับมาที่เบอร์ของท่านหน่อยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแค่นี้เองนะสำหรับใครนะครับที่ติดปัญหาในการยืมเงินนะครับ ก็สามารถที่ใช้บริการโทรกลับนะได้นะครับ ตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ